ผู้ใดก็ห้ามแอลบ่ได้จ้ะ คันแอลอยากกินเผ็ดอะ กินแล้วก็กินนมตาม เผ็ด นี่แหละ คันมีผักแอลก็กินผักหลาย มาพี่น้องมื้อนี้ตำข้าวปุ้นอีกเด้บาดนี้ ใส่กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องเอ้ย กินให้มันแซ่บแซ่บนำกัน อ่ะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปจ้า ข้าวปุ้นเมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ สมมุติเอา มันก็แซ่บอยู่เด้อข้าวปุ้น นี่ตำซั่วลั่วซั่วลั่วจ้า นี่มา ว้าย สุเละสุเละ มาจ้าบัดนี้ นำกัน โอ้ย กุ้ง บ้า มาจ้าบัดนี้พี่น้องตำข้าวปุ้นใส่กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บแซ่บนำกันนำแอลจ้า โบ้ย ไปเก็บต้นกระเทียมจากสวนมาเด้มื้อนี้ นี่แหล้วพี่น้อง เมื่อยมากินหยังก็แซ่บเด้ สวัสดีจ้า มาพี่น้องมื้อนี้มากินซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งแช่น้ำปลาคือเก่าจ้า พู้นแหล้วเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยอยากกินหยังก็ได้กินเดะเห็นบ่ อืม เขือ อืม มื้อนี้มีผักแกล้มเด้ ไปเก็บมาจากสวนมังกุเปล็ดจ้ะ ภาษาไทยเอิ้นบ่รู้เรื่องดอกจ้า รู้แต่ภาษาเยอรมัน <laughs> นี่เลย โบ้ย ว่าแซ่บ ไข่ไข่ต้มมื้อเช้านี่ แล้ว อื้อหือ กุ้งแช่น้ำปลา บ้า ลูกชิดอบแห้งเด้อ มื้อนี้ อื้อหือ เนาะ อืม ผักสดๆเด้อ เห็นบ่ จากสวน สวนแอลก็บ่ได้ทำความสะอาดหลายปานใดดอกจ้า ช่วงนี้แอลมีงานเนาะ นอกบ้านในบ้าน อืม อืม อยากกินหยังก็กินจ้ะ อืมแซ่บบ่พี่น้อง ผัก สดๆอ่ะ ข้าวปุ้นก็สมมุติเอาจ้ะแต่มันก็แซ่บคือเก่าเดะข้าวปุ้นน่ะ บะ อื้อหือเผ็ดบักเขือขึ้นบักนาวดูดน้ำมันก่อนก่อนที่จะเอาทิ้งอืมบะอาหารร้านคุณแอลก็จัดการให้แล้วจ้ะอันแอลมาเมื่อยมาเมื่อยๆจั่งซี้ห้ามบ่ได้อยากกินแนวเผ็ดเผ็ดกินแล้วเหงื่อแตกต้นกระเทียมไปเก็บมาจากป่าเออไปเก็บมาจากสวนเจ้าของบ่เห็นบ่อืมกุ้งมีผักก็กินผักหลายค่ะส่วนมากแอลสิขี้คร้านล้างผักอืมอืมเหงื่อแตกคันเหงื่อแอลออกจั่งซี้นะแอลมีความสุขแอลมีแรงส่วงเลยล่ะเมื่อยเมื่อยมากินอิหยังเข้าไปเหงื่อออกมีแรงคักจ้ะมะเขือ ลูกชิดอบแห้งจับ อยากกินเผ็ดอะ กินแล้วก็กินนมตาม เผ็ด นี่แหละ คันมีผักแอลก็กินผักหลาย ไปเห็นผักในสวนเจ้าของมีก็เลยเก็บมาจ้ะ อืม ผักหมดก่อนกลับ จำไว้เด้อจ้าพี่น้อง แอลสำหรับแอลนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว บ่ต้องไปตามกระแสผู้ใด เฮ็ดตามใจเรา ตาม เอ่อ คอนเทนต์ของเราจ้ะ ผู้ใดมักเราก็จะต้องติดตามเราล่ะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่ติ บ่มักเราก็บ่ติดตามเรา เอาแบบสบายสบาย อย่าไปกดดันเจ้าของเด้อพี่น้อง ถ้ามันกดดันเจ้าของแล้วมันบ่ดีต่อสุขภาพจิต อันนี้แอลเว้าตามประสบการณ์ของแอลนะ เว้าตามประสบการณ์จ้ะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนก็มาติดตามเรา คนรักเราก็ติดตามเราเป็นแฟนเพจตัวยงของเราเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว <laughs> คือว่าจั่งซั้น ผู้ใดเข้าใจความหมายนี้แหน่จ้า ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ถ้าเราเฮ็ดตามสไตล์ของเราไปแบบช้าช้าแต่มีความสำเร็จ แค่นี้ก็ดีแล้วจ้ะ สำหรับแอล อืม อืม เห็นบ่ อืม รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้ะ